One, two, three, four. ขอเสียงหน่อยแล้ว
ฉันที่ได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
เราได้คู่ใจ และฉันก็บังเอิญ
ได้ฉันยอมให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแต่สักการฉันก็ซึ้งใจ
เหตุผลอะไรไม่สำคัญ เข้าใจแต่ก็เกินพอ
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิ เธอ เราโชคดีที่เราได้พบเธอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักเธอ โอ้ท้องฟ้าไม่มีอะไร เธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนตกเป็นพายุ ลอยปลิวอยู่แค่นั้นที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอที่เราผ่านมา เต็มไปด้วยร่องรอยและกลางน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจ ไม่ใช่เพียงแค่เธอที่จูบอ้าวฉันเป็นเหมือนเธอเธอได้ยินไหมอย่าขอเธอลองยกร่มที่เธอไว้นะ ยกลง
ฉันมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมี ลอยปลิวอยู่แค่นั้นที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลโอ้ท้องฟ้าไม่มีอะไร ฉันมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนตกเป็นพายุ ลอยปลิวอยู่แค่นั้นที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปวิ่งอย่าไปทิ้งอย่าไปเอาต่อไป ฉันไม่เสียใจตลอดชีวิตการเปลี่ยนแปลง จะทุกข์จะสุขแค่ไหน ก็ ที่จะรอ หลับตา ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน มองดูความลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีเธอที่นั้น ทุกทุกคืนลมผ่านเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรัก จะกอดเธอไปจน แสงใต้ไปทุกที่ข้างฉันให้อ้างอุ่นกายผูกแขนฉันรักเธอเหลือเกิน จะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านไป ทุกจนสุดแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหมือนเดิม ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา จะมีฉันคนนี้นั่งหัวใจเอาไว้ ไกลสุดฟ้าแสนไกล ใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน หัวใจจนอาจจะ ล้า ข้างกายรู้สึกปวดร้าวจะไม่คิดเล่นลอยไป แสนไกล ขอให้เธอคืนที่ไรใจจะมีเรื่องราวเรื่องราวมากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้ ได้ทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันจากไปไหน ปล่อยความเหงาช้าๆสู่ลมหายใจที่มีค่า ก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมจะอยู่ข้างเธอ ที่ใจจนอาจจะท้อ มืดเกินจนไม่อยากขอ อยากจะขอไปจนรู้ข้างกายแต่มันคงดีที่มีใครคนนั้นคนที่พร้อมจะคอยอยู่เคียงข้างกันถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันจากไปไหนปล่อยความเหงาช้าๆสู่ลมหายใจที่มีค่า ก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมจะอยู่ข้างเธอ เต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมองความรักเรา ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจ ที่มีไป มีแต่ เธอ อ้าวมา แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน มาอ้าวเธอมีเพียง โอบกอดเธอด้วยรักและที่อ่อนไหว ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำเป็นคำประมาณจากหัวใจอยากจะรัก เธอตลอด จะไม่มีความเหงา เข้ามาเติมเต็มเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ครับ พวกเราวัชราวลีนะครับ ก็ เดี๋ยวซิงเกิลหน้าก็จะเหลือสองแล้วครับ เราเล่นนะฮะ ก็คือว่าจริงๆจะเหลือเฉพาะคนที่ที่ยัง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 ทำงานได้จริงๆเราเรามาจากอดิเรกอะฮะ ครับ แต่คือตอนนี้เรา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 เป็นวงจริง ๆ แล้วก็จะอยู่ที่คนที่ทำงานได้จะมีสามคนครับผม เป็นวันที่เหลือก็กลับไปทำอาชีพเขาครับ
ใช่ครับ ผมตกงานนะตกงาน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ใช่ ต้องบอกว่า feedback สุดยอดมาก คนแบบให้ให้การต้อนรับดีมาก คือเราก็ต้องใช้ของหลอกอะครับ แต่ก็ตั้งใจมาให้อยู่แล้ว ก็ก็ก็ให้ให้มาเรื่อยครับ แต่ยังไม่ขาย ยังครับยังยัง ทาง facebook dot com วัชรวลี fanpage ภาษาอังกฤษนะครับในนั้นจะมีคิว มีทุกอย่างเลย มี
รูปภาพ
มีรูปแม้จะไม่ มีเพลงใหม่ มีซิงเกิลใหม่ มี มีมีข่าวสาร
ผมผมรูป
โอ้โห จะอยากดูไหมอะ ครับหก track ใช่ ก็ เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้จะขาย ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กับค่ายตัวเองครับ แต่เพียงแต่ซิงเกิลซิงเกิลที่แล้วเนี่ย Avenue อะฮะ เป็นการจับมือกันกับทางแกรมมี่ ก็คือเป็นการแจมอัลบั้มกัน ใช่ใช่ ยังเป็นของเราอยู่ ใช่ เอ่อชื่อว่า forward ครับ ติดตามได้ เอ่อความหมายใช่ไหมฮะ คล้ายๆกับว่า เอ่อ ก่อนก่อนก่อนที่เราจะ forward เนี่ยหรือว่าก่อนที่เราจะอยากให้ใครเนี่ยฮะเราจะรู้สึก อยากแบ่งปัน แล้วก็พอเราเริ่มแบ่งปันเนี่ยเราจะมีความสุข ก็คือจริงๆที่มาของเพลงของวัชรีทุกเพลงเนี่ยมันมาจากความสุขคือจริงๆคือเป็นมันมันมันคือความสุขที่ผมอยากแบ่งปัน ความหมายคือประมาณนี้ครับผม